ส่วนวันนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วได้เดินทางเข้าเยี่ยมการฝึกอบรมครูตำรวจแดรุ่นที่ 187 พร้อมทั้งมีการบรรยายพิเศษเรื่องยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนงานป้องกันยาเสพติดอีกด้วยค่ะ วันนี้เวลาประมาณ 8:30 น.ค่ะพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วได้เดินทางเข้าเยี่ยมการฝึกอบรมครูตำรวจแดรุ่นที่ 187 ตำรวจภูธรภาค 6 จังหวัดพิษณุโลก เพื่อเข้าชี้แจงและทำความเข้าใจ รวมทั้งบรรยายพิเศษเรื่องยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดตามโครงการครูตำรวจแดประเทศไทยให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมครูตำรวจแดรุ่นที่ 187 จำนวนกว่า 48 นาย พร้อมด้วยผู้กำกับการหัวหน้าสถานีจากทั้งในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดสุโขทัยจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ขออภัยค่ะและจังหวัดเพชรบูรณ์รวมทั้งสิ้นกว่า 66 สถานีและวิทยากรอีก 10 ท่าน รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและเจ้าหน้าที่จากตำรวจภูธรภาค 6 รวมทั้งสิ้นกว่า 130 คน และนอกจากนี้ค่ะยังได้กล่าวทักทายพร้อมทั้งให้กำลังใจแก่ผู้เข้าฝึกอบรมครูตำรวจแดรุ่นที่ 187 ในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ